ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันถึงด้านปัญญาบารมี แต่ความจริงปัญญาบารมีนี่เป็นบารมีครอบจักรวาล มีปัญญาเพียงอย่างเดียวอะไรๆก็มีหมด แต่ว่าวันนี้จะคุยถึงปัญญาบารมีถ้ามีแล้วอะไรมันจะดีขึ้นมาบ้าง ถ้าเรามีปัญญา ปัญญาก็ทบทวนบารมีทั้ง10คือหนึ่งถ้ามีปัญญาแล้วการให้ทานทานบารมีก็เต็ม เพราะอะไรเพราะว่าปัญญาก็ไปช่วยทานบารมี จะมีความเข้าใจว่าคนที่ไม่ให้ทาน เป็นคนที่สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเอง แต่ว่าถ้าการให้ทานเกินพอเหมาะพอดีไปก็สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเหมือนกัน นี่ปัญญาจะสอนเราอย่างนี้ ที่ว่ามีปัญญาและทานบารมีมีได้ยังไงก็จะทราบ ว่าการให้ทานเนี่ยมันเป็นปัจจัยสร้างความรัก ถ้าเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมาก มีคนรักน้อยแล้วก็มีความสุขน้อย ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขโลกีวิสัยก็ยังช่วยจะกำลังใจและผ่องใสได้ในบางโอกาส คือความคับแค้นใจก็มีน้อย การให้ทานไม่ได้ทำลายโรคภัยไข้เจ็บ การให้ทานไม่ได้ทำลายความแก่ การให้ทานไม่ได้ป้องกันความตายก็จริงแหละแต่ทว่า ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ไปไหนก็พบแต่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสร้างความสดชื่นให้เกิดกับใจ มีความสบายใจมาก มากกว่ามากที่จะมีทุกข์ ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ทาน คนที่ไร้ความเมตตาไร้ความกรุณาคือความรักความสงสาร ไร้ความสันโดษที่ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรม อยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นย่อมเป็นที่รักของคนทั้งปวง เขาก็ยังมีศัตรูในระหว่างคนทั้งชาติความสุขก็จะไม่มี นี่ปัญญาบารมีอย่างน้อยในเรื่องการให้ทานเห็นผลอย่างนี้ และก็ปัญญาจะเห็นต่อไปว่าถ้าเราทำลายความโลภในการให้ทานเสียได้ เราจะพบกับความสุขใหญ่อันดับต่อไปนั่นก็คือพระนิพพาน เมื่อคนที่จะไปนิพพานเนี่ยเขาต้องทำลายความโลภความโลภไม่มีในจิตเป็นความสะอาดจุดหนึ่ง และต่อมาคนที่มีปัญญาก็มีศีลได้ คนที่จะมีศีลต้องเป็นคนมีปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาแล้วเขาจะคิดว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือฆ่าคนที่มีทรัพย์นำเอาทรัพย์มาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาสัตว์มากินบ้างเอาสัตว์มาขายเพื่อทรัพย์บ้างเป็นของดี แต่ว่าคนที่มีปัญญาไม่คิดอย่างนั้น คิดว่าเรากับเขารักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ไม่ต้องการให้ใครมาข่มเหงก็เลงร้ายกัน สร้างเมตตาปราณีให้เกิดขึ้น สร้างความรักให้เกิดขึ้นสร้างความสงสารให้เกิดขึ้น กำลังใจของคนที่รักษาศีลข้อนี้ก็มีความสุข มีความสุขเพราะไม่มีศัตรู ถึงแม้ถ้าจะตายจากความเป็นคนก็มีความสุขต่อไป ถ้าต่อไปคนที่รักษาศีลในข้อที่สองการไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่น มีสันโดษเฉพาะยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามาได้โดยชอบธรรม แต่สองข้อนี้ก็เป็นปัจจัยสร้างความรักเหมือนกัน เราไม่ยื้อแย่ง คู่รักของคนอื่นก็เกิดสร้างความรักถ้าไปยื้อแย่งเขาก็สร้างศัตรูนี่ปัญญาเห็น วาจาที่พูดก็เหมือนกันการพูดปดไม่ดี การพูดคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของคนทั้งหลายไม่ดี การนินทาชาวบ้านส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกันไม่ดี การพูดวาจาเหลวไหลไม่ดีไม่ดีเพราะอะไร เพราะคนรับฟังเขาไม่ชอบ เมื่อคนรับฟังเขาไม่ชอบเรามีคนไม่ชอบเราก็เป็นทุกข์ ถ้าสู้การพูดจริงตรงไปตรงมาแต่เลือกเวลาพูดให้เหมาะสม ก็พูดวาจาไพเราะอ่อนหวานไปที่น่ารัก ถ้าพูดวาจาสร้างสรรค์ประโยชน์นั่นคือว่าให้คนเขาดีๆกันไม่แตกร้าวกัน เพื่อสารสามัคคีวาจาใดที่ไร้ประโยชน์เหลวไหลเรายังไม่พูดวาจานั้น ถ้ารักษากำลังใจได้ทั้งสี่ประการจะเป็นที่รักของคนทั้งหมด ไม่ว่าใครเขาก็รักเรา และต่อมาสิ่งข้อสุดท้ายการดื่มสุราเมรัย คนมีปัญญาก็ทราบว่ามันมีแต่โทษไม่มีคุณ โทษอันดับแรกก็คือเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สิน โทษอันดับที่สองก็คือเสียเวลาการงาน โทษอันดับที่สามทำลายประสาทให้ย่อยยับ โทษที่สี่ คนเราเป็นคนดีๆแต่กลายเป็นคนบ้า คนเมาสุรานี่ก็คือคนบ้าจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เคยอายสิ่งที่เคยเว้นไม่เคยเว้นเมาแล้วทำได้ทุกอย่าง มันก็มีแต่ความทุกข์คือสร้างความทุกข์ให้แก่ตัวทุกวัน จ่ายเงินศูนย์ไปวันละบาทปี365 บาท ถ้าจ่ายเงินไปค่าสุราไปวันละ10 บาทปีก็ 3,000 เศษ จ่ายเงินค่าสุราไปวันละ100ก็ตายเพราะก็สิ้นเงินไปปีละ 30,000 บาทเศษ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาด้วยการหยาดเหงื่อแรงงานมีความลำบากยากแค้น มันไม่ทำอย่างนั้นคนมีปัญญาเขาไม่ทำ งั้นคนที่เรียกว่าปัญญาชนเนี่ยเขาไม่ละเมิดศีลทั้ง5ประการ ถ้าการละเมิดเราไม่ละเมิดศีลทั้ง5ประการพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเฉพาะฆราวาสนะ ถ้าพระเณรต้องศีลของตัวเอง ท่านบอกว่าคนที่ทรงศีลส่วนปกติทรงศีลบริสุทธิ์ปกติ อานิสงส์คือสีเลนะสุขติยันติ คนที่มีศีลครบถ้วนจริงๆมีเป็นมนุษย์อยู่มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข เพราะเป็นที่รักของคนทั่วไปอันตรายน้อย ถ้าตายไปแล้วท่านก็บอกว่ามีความสุข ตายไปแล้วจะมีความสุขขนาดไหนพวกท่านได้จุตูปปาติญาณ ดูคนที่เขาทำความดีแล้วเขาไปเสวยสุขขนาดไหน ใช้จุตูปปาติญาณเข้าไปดูเราจะรู้ชัด อันนี้คนทำชั่วมีความทุกข์ ก็ทราบอยู่แล้วพวกท่านปฏิบัติได้แล้ว ท่านบอกว่าสีเลนะโภคสัมปทา ในชาติปัจจุบันนี้เรามีศีล แต่เฉพาะศีลห้าถ้าเราไม่เป็นศัตรูกับใครก็ไม่ต้องสร้างอาวุธไม่ต้องสร้างบ้าน มีความสำคัญแน่นหนาไม่เกรงอันตรายจิตเป็นสุข ถ้าเราไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครเราก็ไม่มีศัตรูเราก็เป็นสุข เราไม่คิดจะยื้อแย่งคนรักคนอื่น ก็ไม่มีใครเกลียดจิตเราก็เป็นสุข เราพูดแต่ความจริงพูดแต่วาจาไพเราะ พูดแนะนำให้เขามีความสามัคคีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ คนก็รักเราก็มีความสุข เราไม่ดื่มสุราเมรัยไม่สิ้นทรัพย์เราสติไม่ฟั่นเฟือนเราไม่เป็นคนบ้าเราก็มีความสุข อันนี้ความสุขในปัจจุบัน ในสัมปรายภพนั้นท่านบอกว่าจะไปสวรรค์บ้างจะไปพรหมบ้างจะไปนิพพานบ้างก็ตามกันเราเอง ทุกคนท่านตามกันได้แล้ว ก็รวมความว่า คนที่มีปัญญา ถ้ามีปัญญาจริงๆศีลก็บริสุทธิ์ผุดผ่องเห็นไหม ปัญญาบารมีถ้ามีเข้าบารมี10มันครบนะ นี่ความจริงบารมีสำคัญจริงๆมีสายสี่บารมีคือทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมี นอกนั้นเป็น บารมีช่วยสนับสนุน อันนี้มาเราก็มาว่ากันต่อไป ว่าปัญญาถ้ามีขึ้นอย่างนี้แล้ว เนกขัมมบารมีจะมีไหม ไอ้เนกขัมมะนี่ก็แปลว่าการถือบวช คนใดที่มีศีลเป็นปกติ คนใดที่มีจิตเมตตาปราณีเป็นปกติชอบให้ทาน คนประเภทนี้เขาถือว่าเป็นนักบวชแล้ว ถ้ายังไม่บวชโกนหัวห่มผ้า กาสาวพัส ก็ถือว่าบวชใจแต่ความจริงบวชใจนี่มีความสำคัญมาก ถ้าบวชแต่กายพระที่บวชแต่กายจะลงนรกนับไม่ถ้วน ท่านทั้งหลายเมื่อครูก็ฝึก ตอนที่ฝึกท่องเที่ยวไปในภพต่างๆเขาพาท่านไปนรก ท่านก็พบแล้วใช่ไหมว่าพวกที่ห่มผ้ากาสาวพัส ที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัย มีอำนาจวาสนาบารมี ดีไม่ดีก็เป็นคนปกครองพระ แต่ก็เอาความชั่วเข้ามาปกครองพระ ใช้อำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ข่มขีข่มเหง ทำลายศีลธรรม ทำให้พระต่างๆมีความทุกข์ หลอกลวงบรรดาท่านพุทธบริษัทเรียอะไรมาบอกบุญมาว่าจะทำอย่างนั้นบ้างจะทำอย่างนี้บ้างก็ไม่ทำ แต่ความจริงนี้พระนี่ไม่หนักบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเขาเมตตาปราณีอยู่แล้ว ขออย่างเดียวให้ปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว กินก็สบายนอนก็สบายอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ดี ท่านทั้งหลายเมื่อไปนรกพบแล้วใช่ไหม ว่านักข่มผ้ากาสาวพัสทั้งหลายที่ไม่เคารพต่อพระธรรมวินัย ก็มีพระท่านหนึ่ง ไปพบพระที่รู้จักกันบอกว่ามีอายุถึง70 ปี เมื่อเร็วๆนี้เองก่อนหน้าที่บันทึกนี่ที่จะคุยกันนี่ไม่กี่วัน แต่ปรากฏว่าตายแล้วไปพบในอเวจีมหานรก ท่านเอาตัวขึ้นมาถามกันจริงๆบอกว่าละเมิดพระธรรมวินัย เอาของเข้าบ้าน ส่งเงินเข้าบ้าน เอาของวัดที่มีอยู่บางองค์ก็ตัดไม้วัดขายเอาเงินมาใช้ บางท่านก็เป็นพระสังฆาธิการไม่ตั้งอยู่ในพระธรรมวินัย พระสังฆาธิการต่ำกว่าถูกฟ้องร้องเป็นความผิดจริง แต่ก็เป็นพรรคพวกคนนี้เขาเอาเงินไปให้ เพื่อรับเงินรับทองก็บอกว่านี่เขาไม่ผิดเขาเป็นคนถูก อย่างกับวันที่กำลังจะคุยกันนี่มาตอนกลางวันวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่30มกราคม2527เมื่อตอนกลางวันนี้ผมพบญาติโยมมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี มากันหลายคนพระมาหลายรูป มาเล่าถึงปฏิปทาของพระสังฆาธิการองค์หนึ่ง ว่าเขาจะทำอะไรก็ขวางทุกอย่าง อยากเจริญกรรมฐานก็เปิดขยายเสียงกลบส่งเสียงกลบแกล้ง ต่อมาก็จับไก่มาเชือดแล้วแกงกิน จริยาเลวทรามใครเขาทำใครเขาถวายทรัพย์สมบัติก็มาเพื่อจะทำโน่นทำนี่ ปรากฏว่ากฐินพระป่าได้เป็นหมื่นเป็นแสน สมบัติทั้งหมดนี้ไม่ตกถึงพระด้วยกันเลย เฉยหายไปหมด ปรากฏว่าเข้าบ้านบ้างไปให้เจ้าคณะตำบลบ้างให้เจ้าคณะอำเภอบ้างให้เจ้าคณะจังหวัดบ้าง นี่เรื่องมันนานมาแล้วนะ แต่พอเจ้าบ้านไปร้องเรียนกับเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัด เขาหยวนกันหมดนี่เรื่องมันนานแล้วนะไม่ใช่วันสองวันนี่นะ ท่านเล่าเรื่องมันนานมาแล้วคงจะไม่ใช่ปัจจุบัน เป็นเรื่องการผ่านวัยที่ผ่านมาแล้ว เจอทั้งต้องร้องเรียนเป็นทั้งผู้เจ้าหน้าตรวจการภาค ปรากฏว่าภาคท่านอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่ทราบได้แต่รองภาค รองภาคท่านจัดการนั้นถ้าไม่ดีแน่ สามระดับตำบลอำเภอจังหวัดเขาว่าดีหมดแล้วเนี่ย ภาคพิจารณาภาคพิจารณาความจริงให้ย้ายไปจากวันนั้นเขาร้องเรียนให้ย้าย แต่ความจริงโทษอย่างนี้ไม่น่าย้ายย้ายไปที่อื่นก็ไปสร้างความเสื่อมเสียที่อื่นอีก ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพอย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ใช้ปฏิปทาเดิม ไปสร้างความเดือดร้อนอีกอันนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ท่านผู้นั้นท่านบอกว่าเวลาท่านเจริญกรรมฐาน ท่านทบทวนไปดูบุคคลที่กล่าวแล้วทั้งหมดที่ตายไปแล้ว มันนานมาแล้วนี่ ไม่ทราบว่าสมัยไหน ท่านบอกว่าไปนอนสบายอยู่ในอเวจีมหานรกทั้งหมดเลย หมดครบพระสังฆาธิการขั้นเจ้าวาดก็ดีเจ้าหน้าตำบลก็ดีเจ้าหน้าอำเภอก็ดีเจ้าหน้าจังหวัดก็ดี ท่านบอกว่าไปเจอที่นั่นไปเจอเขาแล้วเรียกตัวขึ้นมาถาม รับความจริงหมดไอ้ความจริงที่ปรากฏว่าท่านผู้นี้ยังไม่รู้ยังไม่เยอะ ก็รวมความว่าท่านทำทุกอย่างอย่างฆราวาส เงินทองก็ใช้ปรนเปรอในด้านกามราคะบ้างหวังความร่ำรวยบ้าง เอาไปให้กับผู้บังคับบัญชาบ้างก็เลยชวนผู้บังคับบัญชาไปอยู่ในนรกกันเป็นแถว นี่เรื่องมันอาจจะผ่านมาเกิน100 ปีนะจะเป็นนึกว่าเรื่องเร็วๆ นี่เป็นเช่นนี้คนที่ไม่มีปัญญา ไร้ปัญญานั้นมันเป็นอย่างนี้ นี่คำว่าเนกขมะบารมีนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องห่มผ้ากาสาวพัส หมายความการบวชทางใจคนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นเนกขมะบารมี ก็ต้องอดใจในด้านความชั่วได้ทั้งห้าอย่าง คนที่มีทานบารมีก็ถือว่าเนกขมะบารมีถ้ามีจิตเมตตาปราณีผลักมัจฉริยะความตนีผลักความโลภออกจากจิต นี่เนกขมะบารมีนี่ต้องว่ากันเป็นชั้นๆหากว่าคนที่มีปัญญาบารมีด้วยแล้วจะเป็นเนกขมะบารมีขั้นสูงขึ้นไป เชื่อได้ว่าเนกขมะบารมีนี่ไม่ใช่หมายความต้องบวชเสมอไปญาติโยมทั้งหลายที่นั่งฟังเนี่ย เวลานี้ใจของท่านไม่ติดอยู่ในความโลภไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร มีความต้องการอย่างเดียวคืออยากให้ นี่เป็นเนกขมะบารมีอันดับหนึ่ง แล้วก็บริการในสองศีลระงับปัญจเวรห้าประการ ความชั่วห้าอย่างเราไม่ทำระงับใจไว้ ก็ถือว่าเป็นนักบวชขั้นต้น บวชใจสำคัญกับบวชตัว แล้วก็บางท่านมี ถ้าอีกประการหนึ่งที่สูงขึ้นไปที่นั่งอยู่ที่นี่ จุดนี้สำคัญนะ เนกขมะบารมีเบื้องต้นสูงขึ้นมานิดหนึ่ง ท่านทั้งหลายสามารถทรงจิตให้ปลอดจากกิเลสวันหนึ่ง อาจจะได้เวลาเกินกว่า10 นาที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ท่านเจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ทุกคนมีความเคารพในศีล ทุกคนเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ เวลานั้นทุกคนสามารถระงับนิวรณ์ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเฉพาะเวลาเนี่ยเวลาสัก5 นาที10 นาทีก็ตาม พอนิวรณ์ระงับลงไปจิตใจก็เริ่มเป็นทิพย์ จิตใจเริ่มเป็นทิพย์ทิพย์กุญาณก็เกิด สามารถรู้เห็นจากใจว่าผีเทวดามีจริงพรหมมีจริง กำลังใจสูงขึ้นไปเพราะนั้นพอกำลังใจเข้าถึงฌานสมาบัติ ท่านก็สามารถสลัดจากกายนอกเอากายในออกไปเที่ยว ไปทั้งสวรรค์ไปทั้งพรหมโลก ส่วนใหญ่รู้จักสภาวะของนิพพาน รู้จักนรกทุกขุมรู้จักความเป็นมาทุกอย่าง เวลาที่จิตไปสู่สวรรค์สู่พรหมโลกไปรู้ภาวะนิพพานก็ดี และท่องเที่ยวไปในแดนนรกเปรตอสุรกายก็ดี เวลานั้นจิตของท่านปราศจากนิวรณ์ นิวรณ์ห้ารายการไม่มีกวนใจกิเลสทุกตัวก็ไม่กวนใจท่านในเวลานั้นนะ เวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านปลอดจากอารมณ์ชั่วจริงๆอย่างนี้ถือว่าบรรดาภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง ที่นั่งฟังอยู่รอบวงเวลานี้ เวลานั้นท่านเป็นเนกขมะบารมีขั้นที่มีความสำคัญคือชั้นมัธยมเลย ตอนต้นๆมีทานมีศีลเนี่ยถือว่าชั้นประถม ถ้าไปท่องเที่ยวได้อย่างนี้มีทิพยานได้อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเข้าถึงแก่นความดีที่พระองค์ทรงสอน ต่อไปคนที่มีปัญญาก็ต้องมีเนคขมะบารมีสูงกว่านั้น นั่นคือจับพยายามตัดสังโยชน์ทั้งสามรายการเป็นมุมหนึ่งที่เราจะต้องไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ คือรู้ว่าชีวิตนี้จะต้องตายไม่เมาในชีวิต จิตยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ทำความดีทุกอย่างตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการพระนิพพาน นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน แล้วก็นิทาจิตใจนึกแต่อย่างนี้เป็นประจำเราก็ หนีอบายภูมิได้แน่นอน ที่จะหนีอบายภูมิได้อย่างนี้ก็เพราะเราเป็นคนมีปัญญา ถ้าเราไร้ปัญญาแล้วก็ไม่มีทางจะทำได้ และคนที่มีปัญญาที่มีกำลังใจแก่กล้า ก็ไม่ยอมยับยั้งอยู่แค่นี้ เพราะการหนีแค่นี้เราตายจากคน ไปเป็นเทวดาหรือพรหม หมดกำลังข้างบนส่วนนั้นลงมาเป็นคนใหม่ไม่เลยลงอบายภูมิ แต่ก็ยังคิดว่าการมาเป็นคนนี่มันก็ทุกข์เท่าเดิม ยังเป็นเด็กยังไม่แก่ยังป่วยไข้ไม่สบายพลัดพรากจากของรักของจะของชอบใจ มีความปรารถนาไม่ค่อยสมหวัง ยังไม่อิ่มในความดีที่จะพึงปฏิบัติ ก็พยายามรวบรัดความดีให้มันสูงขึ้น ทรงอารมณ์เดิมไม่ตามที่เราคิดไว้แล้ว ทำไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นก็มาใช้กำลังของญาณต่างๆว่าราคะความรักในระหว่างเพศ มันช่วยเราให้มีความสุขหรือความมีความทุกข์ ถอยหลังเข้าไปถึงการมีคู่ครองมันสุขขึ้นมาแล้วเพิ่มทุกข์ขึ้นเราจะเห็นว่าเพิ่มทุกข์ขึ้น ถอยหลังใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณที่ปัญญาบารมีต้องใช้ทุนประกอบหลายอย่าง จะได้รวดเร็ว ใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณว่าทุกชาติที่เราเป็นคนร่ำรวยและหาทรัพย์ได้ มากก็ตามน้อยก็ตามเรามีคู่ครองมีลูกมีหลาน ชีวิตทั้งหลายเหล่านั้นสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นตายจากชาตินั้นแล้วเรานำมาได้หรือเปล่าพ้นสุดไม่ได้เลย เราเกิดมานี่ผ้าชิ้นหนึ่งก็ไม่ติดตัวมานะ มาร่างกายล่อนจ้อนของเก่าทิ้งหมด ทีนี้ก็ทำให้จิตคลายอารมณ์ความโลภและคลายอารมณ์ความรักในระหว่างเพศ คลายอารมณ์ความโลภที่อยากจะได้ตะเกียกตะกายเหนื่อยเกินไปให้น้อยลง คำว่าพอเริ่มมี แต่ไม่เคยหยุดอยู่ไม่หากินหากินเรื่อยๆไปแต่ว่าไม่ทะเยอทะยานมากนักทำจิตให้เป็นสุข กำลังมีเท่าไรพอใจเท่านั้น ทำดีที่สุดผลได้เท่าไรพอใจเท่านั้น การอยากรวยยังมีแต่ไม่คดไม่โกงใคร ต่อมาก็มาทบทวนถึงความโกรธเราเคยโกรธมากี่ชาติ ความโกรธให้ความทุกข์และความสุขใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณถอยหลังลงไป เห็นว่าความโลภก็ดีความรักเกินพอดีก็ดีความโกรธก็ดี ถ้าเราหลงอยู่ในมุมนี้ตายมาลัยลงนรกเมื่อนั้นเสร็จ ต่อมาก็พยายามบรรเทาความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่ ต่อมาก็บรรเทาความหลงที่ว่าการเกิดประเภทนี้มันไม่ดี เราต้องการพระนิพพาน มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกข์ ความสุขไม่มีจริง อารมณ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง เป็นอารมณ์กำจัดสังโยชน์ให้ละเอียดหรือเบาลงไปจากเดิม ถ้ากำลังมีเท่านี้สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่า ตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือพรหม ลงมาเป็นคนในชาติเดียวไปนิพพานเลย นี่การที่มีปัญญาบารมีเนี่ยมันดีอย่างนี้ปัญญาบารมีครอบคลุมให้พ้นทุกข์ แต่ว่าวันนี้มันก็พ้นไม่ได้บรรดาญาโยมทั้งหลาย มองดูเวลาก็หมดซะแล้วนี่ ก็ต้องลาขอลากันก่อนวันนี้พักกันชั่วคราวนะ วันหน้าเวลาหน้ามีโอกาสคุยกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี